<laughs> ฉันคือมนุษย์อีกา <laughs> โคตรเท่เลยเยดโดนี่ชูนิ้วโป้งด้วยนี่เป็นไง
สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับวันนี้เราก็กลับมาในเกม Brawl Stars นะครับผมอยู่กับพี่โครนะครับมนุษย์กาของเรานะครับผมตัวนี้นะครับซึ่งไม่ได้มาหรอกนะครับตัวนี้เป็นตัวที่วางขายอยู่นะครับเป็นตัว Legendary เลยใช่ป่ะตัวนี้เนี่ยนะครับมันลดราคาอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะลองใช้ตัวนี้กันนะครับผมมีอยู่หลายตัวเลยนะครับเนี่ยมีอยู่หลายตัวเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองใช้ให้หมดเลยนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับติดเกมนี้เป็นพิเศษเลยนะครับมีคนป้ายยามาให้เล่นนะครับแล้วก็เล่นยาวๆกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้ตัวโครนี่กันดีกว่านะครับโครปามีดอาบยาพิษออกไป3เล่มนะครับถ้าไม้ตายของเขาก็คือเขาจะกระโดดขึ้นฟ้าพร้อมกับปามีดรอบตัวทั้งตอนกระโดดและตอนลงพื้นโอ้โหโคตรเท่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูซิว่าตัวนี้นะครับมันจะหรอยแค่ไหนนะผมไปมาสิจ้าเนี่ยเจอกับพวกหุ่นยนต์นะผมเดี๋ยวมาลองใช้กันดูเผื่อได้ซื้อ <laughs> จัดไปปุ๊บโอ้นี่ไงมันปามีด อาบยาพิษนะครับเป็นยังไง โอ้มันจะ ลดลงเรื่อยๆด้วยนะครับผมปึ๊บไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรื่อยๆไปคว้างกลับไปครับผมนี่ ไหนลองดูท่าไม้ตายสิเดี๋ยวมันคว้างขนตัวเองหรือครับเนี่ย ท่าไม้ตายนะผมปึ๊บ นี่แน่โอ้ได้รอบข้างว่ะเฮ้ย ได้รอบๆเลยนะครับไหนมาสินี่คว้างเข้าไปจ้าไอ้ ปึ๊บตูมโอ้โหได้กระจายเยอะอยู่นะครับมันคว้างได้ไกลแค่ไหนครับเนี่ยโอ้พอสมควรเลยนะเนี่ย ไกลคลันครับไกลคลัน <laughs> ไหนลองไปดูที่หลายๆตัวสิ ตัวนี้เหรอมันยิงกลับมาด้วยใช่ปะเนี่ยอึบอึบอึบนี่ตูมเรียบร้อยไหมอ่ะฮืออ่ะฮือเพิ่มพลังหน่อยเพิ่มพลังหน่อย ไอตัวนี้ล่ะ ไหนลองดูซิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นไงเป็นไงมึงไม่ต่อสู้กูบ้างเหรอ <laughs> เรียบร้อยโอเคครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเลยนะกับตัวใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ ไปตรงนี้นะครับไหนลองดูท่าไม้ตายสิเฮ้ยไกลไกลมากเลยนะ ไกลมากเลยนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมีตัวที่เจ๋งกว่านี้อยู่นะครับผมปึ๊บอาบยาพิษไปยาพิษมันอยู่ได้นานแค่ไหนครับเนี่ยลองดูสิปึ๊บ1 2 3 4 5ประมาณ5วินะครับผมโอ้ดีดีดีและพลังยาพิษมันลดเยอะไหมเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับ จากครึ่งไปนะครับลดถึงไหนครับเนี่ยลดได้ ทีละ80นะครับผม 3-4 ครั้งโอเค ลดได้100 200ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมนั่นไงทีละ80ไง คว้างไปทีนะครับผมทีละเท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนพลังโจมตีอยู่ที่ 640นะครับโอ้แรงเลยนี่ เอ้ยแค่ได้แค่ได้ครับผมคว้างขนตัวเองนะครับขนหมดตัวแล้ว <laughs> ไหนไหนลองดูอีกครั้งซินะครับว่ามันยาพิษของมันนะครับจะได้กี่ครั้งกี่ครั้ง1 2 3 4 4 ครั้งนะครับผม4 ครั้ง80เลยครับ8 4 3 2โอเคครับ320นะครับคือคว้างไปเนี่ย906เลยเหรออ๋อมันแล้วแต่ถ้าโดน3อันก็คือ906โอเค ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พลังไม้ตายมันด้วยจัดไป ปั๊บโอ้ หุ้ยทีเดียวก็ตายห่าเลยนี่ถ้าตัวไหนแบบพลังน้อยๆนะครับผมโอ้แรงแรงมากก็ถือว่าใช้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับน่าลองใช้มากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลองมาดูตัวต่อไปกันซิตัวนี้นะครับผมตัวกระบองเพชรเหรอครับชื่อสไปซ์นะครับสไปซ์ปากระบองเพชร ที่เป็นระเบิดหนามกระจายไปทุกทิศนะครับถ้าไม้ตายสุดอลังการของเขาก็คือทุกหนามกระบองเพชรที่ลดความเร็วและสร้างความเสียหายกับศัตรูนะครับโอ้เต้นกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันซิว่ามันจะร่อยแค่ไหนนะผมไป ลองใช้สิไม่ใช่ซื้อนะไม่ตังอยู่ <laughs> ไหนมาดูซิตัวกระบองเพชรนะผมน้องสไปร์นะครับผมอู้ตัวเล็กนิดเดียวเลยนี่ไหนโอ้หุ้ยไกลพอสมควรนะเนี่ย ปึ๊บโอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย2 ครั้งเหรอ 1,000 กว่านะผม1,120มาเนี่ยมัน506อ่ะ เออว่ะอุ้ยแรงแรงมากปึ๊บแต่มันช้าสักนิดนึงนะ เออแต่ก็แรงพอสมควรนะผมไหนลองดูถ้าไม่ตายซิเดี๋ยวคว้างไปก่อนอ๋อนั่นไงมันจะแยกกระจายไปอีกทีนะผมโอ้เจ๋งนะครับลองดูซิปึ๊บ ตูมโอ้นั่นไงครับมันจะลดความเร็วแล้วก็ อุ้ยทีละ400เลยเหรอ โอ้โหแรงมากปึ๊บ จัดไปนี่ทีละ1,000 กว่าเลยนะครับ ถ้าไม่ตายนี่ โอ้เฮ้ยพลังเยอะมากเลยนี่เจ๋งครับผมเจ๋งตัวนี้แถมมันได้ถ้าไม่ตายกลับมาด้วยเห็นไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วคว้างไปที2ทีก็ได้กลับมาแล้วนะครับ โอ้โหเจ๋งเป้งตัวนี้ ไหนไหนไหนลองดูซิว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะครับผมปึ๊บไปปึ๊บปึ๊บไปถ้าไม่ตายนี่แน่โอ้โห very good นะครับทิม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  แต่พลังป้องกันน่าจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะน่าจะไม่ค่อยป้องกันสักเท่าไหร่นะผมไปปึ๊บโอ้ทีเดียวเลยทีเดียวเลยเฮ้ย ปึ๊บอึสเห็นไหมโดนรอบๆข้างด้วยนะครับแล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ไป โป๊ะ โอ้โหเจ๋งนะผมแต่ว่ามันไม่ค่อยกระจายมากสักเท่าไหร่นะครับ ต้องแบบแม่นๆเท่านั้นนะครับถึงจะโดนเต็มๆปึ๊บปึ๊บ
ไหนเรามาดูท่าไม้ตายกับตัวพวกนี้สิไป
ปึ๊บวิ่งหนีปั๊บปั๊บ ปึ๊บทีละ400เลยเหรอ404 ครั้งนะครับโอ้ 1,600สุดยอด very good <laughs> นี่ 2-3 ครั้งก็ตายห่าไปเลยอีกทีอีกทีได้ไกลประมาณนี้นะครับผมไป ปั๊บ โอ้ก็ได้อยู่นะ ไม่เลวนะครับไม่เลวตัวนี้ปึ๊บ ปึ๊บ จัดไปอีกที เรียบร้อยไหมยังไม่ตายหายอีกมึงเรียบร้อยล่ะครับโอ้เจ๋งเป้งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะ แต่ว่าในด่านตัวต่อตัวไม่รู้ว่าจะทันเพื่อนหรือเปล่านะครับต้องแม่นๆเท่านั้นนะครับ อึส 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 โอเคไหนถ้าไม่ตายอีกครั้งหนึ่งจัดไปปั๊บปั๊บโอเคปึ๊บตายห่าไหมตายห่าไหมมึง โอเคครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันสไปก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับแถมเต้นก็น่ารักซะด้วยมีตัวไหนอีกบ้างครับเนี่ย ตัวนี้เหรอ skin จากคลังเก็บเหรอครับมันคือ Touchdown Blue นะครับ skin โอ้มี skin ด้วยนะครับผมตัวนี้ชื่อ skill นะครับผมไหนลองดูซิจะเป็นยังไงตัวนี้ปึ๊บโอ้สายแทงเหรอวะเนี่ยยิงได้ต้องใกล้เท่านั้นนะครับผม ถึงจะสามารถทำได้ดีนะครับอึบ อึบ แถมรีก็ช้าด้วยนี่ ไหนลองดูถ้าไม่ตายสิโอ้โห อะไรจะไกลขนาดนี้ ไปปึ๊บนี่นะสายแทงเป็นไงล่ะก็ดีอยู่นะแต่ว่า ผมว่าใช้งานไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะปึ๊บดูดิ ทีละ800เองเหรอ น้อยนิดเหลือเกิน <laughs> อะไรจะน้อยนิดขนาดนี้แถมยิงก็ระยะกว้างจริงครับแต่ว่ามันสั้นมากเลยนะครับไหนลองดูซิปั๊บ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 โอ้โห กระเด็นกระดอนอีกทีที่อีกทีต้องหลายๆตัวนะครับผม ต้องหลายๆตัวปึ๊บนี่ โอ้โห ทีเดียวก็ได้ถ้าไม่ตายกลับมาเลยปึ๊บโอ้ เยเด้อ <laughs> ไหนลองดูที่หลายๆตัวตรงนี้สิปึ๊บนี่แน่ตายห่าหมดอีกทีอีกทีอีกทีต้องมาจากฝั่งนี้นี่ครับต้องมาจากฝั่งนี้ไปตรงนี้เลย4 3 2ไปป๊อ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 ป ได้พลังถ้าไม่ตายกลับมาอีกแล้วนะครับจะไปครับปึ๊บโอ้โห very good เลยนะครับกูต้องวิ่งเข้าไปใกล้อย่างเดียวเลย บ้าจริงนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแม็กนะผมแม็กเคลื่อนไหวว่องไวการโจมตีของเธอคือกระสุนยิงรวดเร็วนะครับถ้าไม่ตายของเธอช่วยเพิ่มความเร็วให้กับเธอและพันธมิตรนะครับโอ้สามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยเหรอไหนลองใช้กันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปไหนครับมาลองดูซิ ว่าเจ้แม็กของเราจะร่อยแค่ไหนนะครับอู้โจมตีก็ไกลอยู่นะเนี่ยไหนปึ๊บอู้ยิงสายฟ้านะผมทีละ300เหรอโอ้เจ๋งๆไหนถ้าโดนเต็มๆมันจะเป็นยังไง โอเค3 42นะ1,200เลยถ้าโดนเต็มๆนะครับผม ดูท่าไม้ตายสิปึ๊บ ปึ๊บยิงยิงยิงโอเค โอ้ถ้าไม่ตายมันจะเพิ่มความเร็วนะครับอีกทียิงปึ๊บไหนความเร็วของวิ่งก็เร็วขึ้นด้วยนะครับยิงยิงยิงปื๊ดปื๊ดปื๊ดยิงโอเคเพิ่มถ้าไม่ตายอึสอึสปั๊บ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 โอเคเร็วขึ้นพอสมควรเลยนะเนี่ยถ้ามีเพื่อนนี่ข้างๆน่าจะเพิ่มความเร็วให้ด้วยใช่ป่ะเนี่ย เจ๋งดีนะครับผมเสียงวิ่งดังจ๋อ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 งด้วย ร้อยลาวยิงยิงเข้าไปปืดปืดมาดปืดมาดถ้าไม้ตายก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากนะครับแค่เพิ่มความเร็วนั่นไงปั๊บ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 ก็ไม่ได้เร็วมากเพิ่มความเร็วเฉยๆนะผมแล้วก็ยิงก็เท่าเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าความเร็วในการยิงเพิ่มขึ้นแถมตัวนี้นะครับมีโหลดทั้งหมด4ช่องกันเลยนะครับผม เขาเรียกอะไรว่า reload เหรอครับผม เจ๋งๆตัวนี้ไหนมีตัวอะไรอีกบ้างครับเนี่ย ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนี่น่าจะเป็น skill เฉยๆนะครับผม อ่าฮะไอ้นี้ก็เติมเงินเข้าไปโอเคครับผมประมาณนี้พอดีเมื่อวานนะครับได้ตัวนี้มาใหม่1ตัวนะครับชื่อบลูนะครับผมตัวแทงนะครับผมตัวนี้ <laughs> บลูสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงในระยะใกล้นะครับด้วยปืนลูกซองนะครับผมตัวนี้เน้นระยะใกล้นะครับท่าไม้ตายของเขาคือการพุ่งทะลุทุกสิ่งกีดขวางนะครับผลักผู้ต่อสู้ให้กระเด็นไปข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวเราลองตัวนี้ไปศึกแย่งบอลกันดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปมาก็มาในศึกชิงบอลกันนะครับผมเราพาพี่เบิ้มบูมานะครับตอนนี้ไอ้ยิงลูกซองโอ้ระยะใกล้สุดยอดมาไอหมีเหรอไอหมีเหรอนี่มาเลยครับกูคือเมสซี่เว้ยหลบก่อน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 มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันไปทางนู้นนะครับโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนยิงยิงไปซะโอ้ยิงผิดด้านเดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงไปแล้วยิงอี <laughs> โอ้เมสซี่นะครับเราคือเมสซี่มาไอ้ยิงยิงเข้าไป ไหนบอลแล้ววะเนี่ยบอลอยู่นี้นะครับปึ๊บเร็ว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 ยิงไปเลยปึ๊บเยโด จบด้วยความรวดเร็วนะครับด่านนี้ <laughs> อุ้ยตัวนี้นะครับถ้าระยะใกล้มันจะเจ๋งมากเลยนะครับปุ๊บปับปุ๊บปับทีสองทีสุดยอดมาครับมาครั้งที่2ของเรานะผมเอาไว้ครบ3ครั้งนะครับถือว่าทำสำเร็จนะครับผมในวันนี้ปื้มมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาแทงไปเลยนี่นี่นี่ยิงเข้าไป ไหนวะโอ้ตายหาแล้วกู <laughs> ไปครับผมเรามาเฉิดฉายกันต่อเนื่องมันอยู่ฝั่งนี้เลยอยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนบอลไปแล้วนะครับบอลไปฝั่งนู้นแล้วตอนนี้โอเคโอ้โหทำคะแนนได้เหรอ very good มาครับผมอีกหนึ่งลูกเท่านั้นอีกหนึ่งลูกเราก็จะได้แล้วไปไปปึ๊บปึ๊บยิงไปเลยนี่เน่ <laughs> ด้วยความรวดเร็ว เป็นไงแล้วครับ GG ได้ไปนะผมอันนี้
มาครับมาศึกชิงบอลอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะครับเราพร้อมกันแล้ว Let's go เลย
มีปืน2นะผมมีพี่ปืนลูกซอง <laughs> พี่บูถึง2ตัวกันเลยนะผมไหนบอลแล้ววะเนี่ยเอาบอลมันหายไปได้นู้นได้ไง ไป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  ไงโอ้โห ตายห่าแต่เราก็ชนะนะครับ <laughs> เพื่อนเรายิงมาได้นะครับเราไม่ได้ยิงหรอกนี่นี่โอ้ my god ไหนกู ตายห่าแล้วไปครับด่านนี้เรายังไม่ได้เฉิดฉายเลยแถมจบแมตช์แล้วด้วย <laughs> กูไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างบ้าบอจริงๆนะครับผมโอเคแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Brawl Stars ในวันนี้นะเราก็มาเล่นตัวใหม่กันดูนะครับลองใช้กันดูสักนิดนะครับผมใครซื้อแล้วหรือยังไม่ซื้อก็คอมเมนต์กันได้นะผมว่าตัวนี้มันมีดีอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละสวัสดีไปละจุ๊บ